นี่เกี๊ยวน้ำหมูแดงจากเกี๊ยวน้ำหมูแดงจ้านี่นี่คุณผู้ชมนี่จ้ะ นี่เห็นหมูแดงไหมจ๊ะเห็นหมูแดงไหมจ๊ะ นี่เกี๊ยว ตากล้องทำเกี๊ยวมาให้กิน นี่ ไฟกำลังลุก นี่เห็นไหมคะเกี๊ยวน้ำหมูแดงเกี๊ยวน้ำหมูแดงจ้า กระเทียมเจียวเนี่ยเป็นของพี่นกครัวดอกร้านครัวดอกไม้ป่าถนนราชมังคาหลังโรงแรมเวล ใกล้องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมหมูแดงเนี่ยของพี่เขาให้มานะสองกล่อง หมูแดงอบน้ำผึ้งหมูแดงอบน้ำผึ้ง กระเทียมเจียวของพี่เขาจะมีใส่หมูแบบว่าหมูติดติดเนื้อ แต่ว่าเกี๊ยวเนี่ยตากล้องเป็นคนทำให้แม่แล้วก็ น้ำซุปเนี่ยเกี๊ยวตากล้องเป็นคนหุง นี่เห็นไหม รอคาร์บอนมันเดือดเดือดก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกนี่นะจ๊ะ มากินด้วยกันจ้ามากินด้วยกันจ้า มิกกี้กอบลูกรักมิกกี้กอบลูกรักสุกัญญาสว่างจิตชยุทธาแชมป์ครับแชมป์มากินเร็วมากินเร็วจ้า มาสุกัญญาสว่างจิตแม่ป้อนแชมป์ครับแชมป์มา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 กินเร็วเกี๊ยวน้ำหมูแดงเกี๊ยวน้ำหมูแดงจ้าปลุกเธอเราจะนอนต่อมากินด้วยกันเลยลูกรักลูกรักมากินกับแม่เร็วลูกรัก อืม มากินด้วยกันเลยจ้า อืมสุกัญญาสว่างจิตบอกแชร์แล้วขอบคุณมากนะลูกรักแชร์ให้แม่ นี่ นี่เห็นไหม ของพี่นกเขาอะ หมูแดงอะของพี่นกให้แม่มาสองกล่องไง แต่ว่าผักเนี่ยให้ตากล้องซื้อมาน้ำแกงอะไรเกี๊ยวเกี๊ยวให้ตากล้องซื้อมาแล้วมาห่อ แล้วก็เนี่ย มากินจ้ามากินจ้า นี่ไฟมันยังลุกลุกลุกอยู่เดี๋ยวให้มันเดือดผุดๆก่อน เดือดผุดๆเดือดผุดๆแล้วแม่ก็ใส่พริกจ้า นี่เห็นพริกไหมจ้า อ่ะเดี๋ยวจะใส่พริกแล้วจ้า ต้องมือถือตั้งไกลๆกลัวไฟมันลุกไหม้ นี่เห็นพริกไหมจ้าใส่หมดเลยจ้า เห็นพริกน้ำส้มไหมจ้าใส่หมดเลยจ้า อืม เห็นน้ำตาลทรายไหมจ้าใส่หมดเลยจ้า อืม อ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูจ้า นี่จ้านี่จ้าเห็นไหมจ้า อุ้ย ล้นเลยนะจ้าล้นเลยนะจ้า ล้นเลยจ้า เดี๋ยวให้มันเดือดพล่านกว่านี้หน่อย แล้วเราค่อยกินเพราะตอนนี้เราใส่พริกลงไปเยอะใช่ไหมน้ำมันยังไม่เดือด ให้มันเดือดกว่านี้แล้วค่อยมากินเราไปกินอันนี้กันก่อนเกี๊ยวกรอบเกี๊ยวกรอบนี่จ้ะ นี่เห็นเกี๊ยวกรอบไหมจ๊ะ น่ากินไหมจ๊ะน่ากินไหมจ๊ะ ตากล้องทอดมาให้กินจ้า นี่เกี๊ยวกรอบกินกันจ้า อืม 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 อ่ะกินเลยจ้ะกินเลยจ้ะลูกรัก แมวเหมียวเหมียวลูกรักมากินเร็ว เร็วเร็วแมวเหมียวเหมียวแม่ป้อนจ้าแมวเหมียวเหมียวอ้าปากอ้ำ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  อืม นี่ ไฟลุกอยู่นะ ไฟยังลุกอยู่ นี่จ้านี่จ้าให้คุณผู้ชมดูจ้า เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยว เห็นเกี๊ยวไหมจ้า หมูแดงเห็นไหมจ้า อุ้ยมันล้นเนี่ย มา ตักขึ้นมากินตักขึ้นมากิน ลองกินดูนะเกี๊ยวสุกหรือเปล่า กินในกระทะมันกลัวไฟลวกหน้าไงไฟมันยังลุกอยู่ ไม่ต้องก้มลงไปใกล้ อ๋อ สุกหรือเปล่ากลัวหมูไม่สุก เดี๋ยวจะหูดับถ้าหมูไม่สุกกินแล้วมันจะหูดับ นี่จ้า อืม หมูต้องให้มันสุกกว่านี้หน่อย ถ้าไม่สุกกินแล้วเราจะหูดับไง เอาผักกวางตุ้งขึ้นมาก่อน ไม่งั้นมันมันจะไม่กรอบไงคุณผู้ชม เคี่ยวให้มันต้มต่ออีกหน่อย แต่ผักกวางตุ้งอะต้มนานไม่ได้ต้มนานแล้วมันจะแบบ มันจะเละไงคุณผู้ชมมันจะเละ นี่ เกี๊ยวต้องให้มันต้มต่อรู้สึกมันจะยังไม่สุก หมูไม่สุกกินไม่ได้นะเดี๋ยวหูดับ หมูดิบอ่ะ อืม ให้คุณผู้ชมดู ต้องให้มันสุกกว่านี้เกี๊ยวมันยังไม่สุก เดี๋ยวกินลงไปแล้วเราจะหูดับ เนี่ยข้างในมันเหมือนกับยังไม่สุกไง เดี๋ยวจะหูจะดับ เนี่ยเห็นไหมปะ ต้องตักหมูแดงขึ้นมาก่อน ตักหมูแดงตัก ผักกวางตุ้งขึ้นมาก่อนไง เดี๋ยวให้มันเดือดกว่านี้หน่อย กินเผ็ดแสบท้องไหม ไม่แสบกินตั้งแต่เด็ก ไม่เผ็ดกินไม่ลง ขอบคุณพี่นกกลัวดอกไม้ป่าให้หมูแดงมา ให้กระเทียมเจียวมาอร่อยมากกระเทียมเจียวเขามีหมูด้วย คล้ายๆบะเต็ง กินแล้วคล้ายๆบะเต็งแหละอร่อยมาก เกี๊ยวให้มันสุกกว่านี้มันยังไม่สุก กินผักกวางตุ้งไง ผักกวางตุ้ง ให้คุณผู้ชมดู เนี่ยเห็นไหมเกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยว ต้มให้มันสุกๆ ต้มเกี๊ยวให้มันสุกๆไม่สุกกินไม่ได้นะหูดับนะหมูหมูอ่ะไม่สุกกินไม่ได้เดี๋ยวหูเราจะดับ อืม ไป อืม ให้คุณผู้ชมดูจ้า นี่เห็นเกี๊ยวไหมจ๊ะ ต้องให้สุกๆไม่สุกแม่ไม่กล้ากินเดี๋ยวหูดับ หมูอ่ะกินดิบไม่ได้นะคะคุณผู้ชม อืม เกี๊ยว เกี๊ยวจ้ะเกี๊ยวจ้ะ ให้มันต้มจนกว่าจะสุก นี่จ้ะ โอ้ยอร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชม นี่จ้ะแม่ป้อนจ้ะ อืม สุกอ่ะ อร่อยมาก อร่อยมากๆ อร่อยมาก โอ้ยอร่อยมากๆ สุกละเกี๊ยวสุกละ เกี๊ยวสุก โอ้ยอร่อย เนี่ยให้คุณผู้ชมดู นี่จ้ะ รัชนีมากินแล้วรัชนีรักชาติมากินแล้ว มากินเลยจ้า โอ้ยอร่อยชิบหาย นี่จ้ะ อร่อยมาก อร่อยมาก ร้อน ว้า ต้องตักเกี๊ยวขึ้นมาเลยกลัวมันจะแป้งมันจะเละ กลัวแป้งมันจะเละไง เพราะมันสุกแล้วไง ต้มนานไปเดี๋ยวมันจะเละกินไม่ได้ อืม เนี่ย เนี่ยกินเนี่ย น้ำมังคุดปั่น โอ้ย น้ำมังคุดปั่น นี่ เสาร์อาทิตย์ก็ได้กินของดีๆหน่อยตากล้องมาทำงานไง เกลียดตุ๊กติ๊กสุดสวยทำไมอ่ะ ตุ๊กติ๊กสุดสวยเป็นคนดี เขาให้เงินแม่ทุกปี เขาซื้อเป็ดพะโล้ให้แม่กินตั้งสองครั้งแล้วไปเกลียดเขาทำไมอ่ะเขาเป็นคนดี ไม่ต้องไปเกลียดเขา เขาดูแลแม่ตุ๊กติ๊กสุดสวย ดูแลแม่มาสองปีแล้ว ซื้อของอร่อยๆมาให้แม่กินให้ตังค์แม่ใช้ ไปเกลียดเขาทำไมอ่ะ เขาเป็นคนดี แต่เขาชอบพูดตลกตลก เปิดแอร์ตรงนู้นละร้อนทนไม่ไหว ที่ปิดเพราะกลัวไฟอ่ะมันลุกใส่หน้าแม่ เออหิ้วแอลกอฮอล์ ได้กินเกี๊ยวสมใจ อืม เผ็ด อาปากจ้ะ ชยุทธามากินเลยลูกรักชยุทธาลูกรักของแม่ ขอบใจชยุทธานะแชร์ให้แม่ขอบใจมากนะลูกรัก ลิตเติ้ลบีขอบใจมากนะลูกรักแชร์ให้แม่ขอบใจจ้า นี่ไง สุกัญญาเนี่ย สุกัญญาสว่างจิต หุงข้าวกินอร่อยนะ เนี่ยดูสิ มีหมูแดงตั้งเยอะเห็นไหมป่ะหมูแดงอ่ะ คลุกข้าวกินอร่อย ก็ลุงพลโพทะเลบางปูอ่ะวันแม่ให้ลอตเตอรี่แม่สิบห้าใบก็ถ้าถูกนะ เดี๋ยวให้ตากล้องทำน้ำปั่นให้กินฟรีเลย ถ้าถูกนะไม่รู้จะถูกหรือเปล่าไง ตากล้องทำน้ำปั่นอร่อยมาก น้ำมังคุดปั่นอันนี้ ร้านสวนปมคีรีนครศรีธรรมราช เขาส่งมังคุดมาให้แม่สิบห้ากิโล ฟรีนะ แม่กินไม่ทันไงอยู่คนเดียวแม่ก็เลยให้ตากล้องปอกเปลือกแล้วก็เอาเนื้อมันใส่กล่องแช่ช่องฟรีซแล้วก็มาปั่นปั่นให้แม่กินไง น้ำมังคุดปั่นอร่อยชิบหาย โคตรอร่อย แก้วนึงนี่ขายเท่าไหร่รู้ป่ะ ขายแก้วละร้อยห้าสิบเพราะมังคุดมัน ในนี้ปั่นอ่ะกิโลนึงละมึงรู้หรือเปล่า กิโลหนึ่ง หากินยาก เพราะมังคุดปั่นมันทำลำบากคนมันไม่ยอมทำขาย นี่ตากล้องเขาทำให้แม่กินไง หมดละเกียว เอางั้นเดี๋ยวไว้ไปผสมน้ำแล้วก็เอามาต้ม กิน ใส่เส้นลงไปก็กินได้กินกับข้าวก็ได้ผสมน้ำไปสองเท่าตัว ยังมีเกี๊ยวกรอบนี่ที่ตากล้องทำขึ้นมา เอากินเกี๊ยวกรอบนี่ก็ได้นะลูกรักลูกรักกินเกี๊ยวกรอบไปจ้า